สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ วันนี้เราพามาลองเล่นเกมมือถือ Ragnarok นะครับอ่าอันนี้ก็เปิดเป็น Closed Beta ในเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะครับ กับเวอร์ชันใหม่เวอร์ชันนี้นะครับ เขาบอกว่าเวอร์ชันนี้เนี่ย จะทำออกมาให้เป็นรูปลักษณ์คล้ายๆกับของ พี ซี เลยนะ ตอนนี้ก็เปิดเป็น Closed Beta อย่างที่บอกไปนะครับ เดี๋ยวมาลองกันดีกว่าว่ามันจะเหมือนของเก่าหรือว่า มันจะเปลี่ยนไปเยอะแค่ไหนนะครับสำหรับเวอร์ชันนี้นะ อ่ะเสียง login นี่แบบคุ้นเคยเลย แล้วก็อันนี้สร้างตัวละครใช่ไหม <laughs> โอ้ทรงผมที่คุ้นเคย เอาเอาทรงเนี้ยทรงเนี้ยจำได้เป็นนักธนู อ่ะโอเค มาเริ่มกันด้วยการสร้างตัวละครก่อนนะครับ พอสร้างเสร็จแล้วน่าจะต้อง ใส่ชื่อว่าแต่ ไอชื่อนี่มันอยู่ทางขวานี่หรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนนะ ตรงนี้อาจจะต้อง มีการ หาตัวช่วยในการแปลนิดนึง อ่ะเข้ามาแล้วนะครับ โอ้โห มีการบังคับแบบมือถือจริงๆด้วยนะครับเดี๋ยวขอตั้งปุ่มแป๊บหนึ่ง อ่ะตรงนี้ก็จะเป็นการบังคับนะครับแล้วก็มีระบบ quest ด้วยนะต้องคุย quest อ๋อเริ่มมานี่มาเกิดอยู่หน้าปอนเตร่านะ มี quest อันนี้คือ quest อะไรเนี่ย ไหนดูซิ ปอนเตร่ายินดีต้อนรับ <laughs> โอเค อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดใช่ไหม โอ้เยอะมาก ไป พร้อมลุยกันแล้ว ก่อนอื่นนี้เราเป็นโนวิสนะ ไม่เห็นมีให้ up status อะไรเลยเริ่มมาเมื่อกี้ อ๋อน่าจะเหมือนว่ามี point ติดมาให้นะครับแล้วก็อันนี้เรามา up ได้ใช่ไหม เอ๊ะยังไม่มีด้วยแหละ อาจจะต้องมาเก็บเลเวลกันหมดเลยนะ เออเหมือนจะไม่มี point เริ่มต้นให้เอ้ยมันก็เขียนว่ามีอยู่ห้าสิบเอ็ดนี่นะ ทำไมเรายังกดไม่ได้อาจจะต้องทำ quest อะไรก่อนหรือเปล่า อ่ะไม่เป็นไร ตรงนี้มันจะเป็นระบบ quest อัตโนมัตินะครับก็พอเราเดินมาเนี่ยมันก็จะคุยกับ ตัว เอ็น พี ซี ที่จะต้องทำ quest นะครับ โอ้ job up level up เป็นเลเวลสามเลย มาคุยต่อ ตอนแรกนึกว่าจะต้องตีมอนเพื่อเก็บเลเวล แต่ทำ quest ก็ level up ได้นะ นี่แค่กดคุยคุยนะครับเอ้ยได้เสื้ออะไรไม่รู้มาแล้วอันหนึ่ง นี่ไงโอ้นี่ไงระบบการตีคือเราจะตีเองก็ได้นะนี่ คือ quest เนี่ยตอนนี้มันให้ตีห้าตัวโปลิงนะครับหรือจะ auto ก็ได้นะ คือ รูปแบบมันจะเป็น เอ้ย เมื่อกี้เหมือนได้โบอะไรมา <laughs> โบแดงติดหู แหววมาเชียว สองอัน โอ้ มันเก็บของให้เองอัตโนมัติเลยอ่ะ เออ คือรูปแบบมันจะคล้ายๆกับ Ragnarok อันเดิมนั่นแหละนะครับ เอ้ย ได้หัวไข่ด้วย นะเพียงแต่ว่ามันจะมีระบบอ่ะ auto quest มาให้นะครับ โอ้ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการตั้งค่าการบอทด้วย <laughs> เอากับเขาดิ นี่ไง ใส่ให้กินยาได้เองด้วยนะ พอเวลา เอช พี ลดนะครับ หรือว่า เอส พี ลดอย่างเงี้ย โอ้ เข้าท่า คือมันเหมาะกับมือถือมากเลยอ่ะ เพราะว่าเล่นใน พี ซี อ่ะ จริงๆผมก็ชอบเล่นนะ ตัวผมก็มีอยู่ใน ไอ ดี อ่ะ แต่ว่าขี้เกียจแบบมานั่งเก็บเลเวลวันหนึ่งแบบตีสามสี่ชั่วโมง <laughs> มันล้านะ มันเมื่อยนะ เออแบบนี้อาจจะเหมาะกว่ายุคนี้มากกว่าก็ได้นะครับ เออ แถมมันเดินเก็บของเองด้วย ไม่ต้องมาคอยแบบสนใจอะไรมากนะบางที ยกเว้นจะโดน train ใช่ไหม <laughs> โอ้ มีเกราะอะไรไม่รู้ให้ด้วย ไอ้ของก็ถือว่า drop ใช้ได้เหมือนกันนะ อ้าว ยังตีไม่เลิกเลยตัวเรา <laughs> ผมมีคนแบบตีแล้วไม่เก็บของด้วย เอ้ย พอพอพอแล้ว ตีไปเรื่อย อ่า ไปทำ quest ต่อกันดีกว่า หลายๆคนอาจจะไม่ชอบ ในระบบ auto นะ แต่ก็มีหลายคนที่ชอบนะครับ ก็ถ้าไม่ชอบระบบ auto คงต้องไปเล่นของ พี ซี อันเดิมมาแหละเนอะ เพราะอันนั้นจะเล่นแบบเล่นแบบยาวนานเลยแหละ แต่ คือบางทีอ่ะ ช่วงหลังๆอ่ะมัน ไม่ค่อยมีเวลาขนาดนั้นแล้วไง สามสี่ชั่วโมงวันหนึ่งหรือบางคนเล่นมากกว่านั้นนะ เอาตรงๆก็ปวดหลังเลย <laughs> นั่งเล่นนานๆก็เมื่อยอยู่ไงนะ อ่ะเสียงเพลงที่คุ้นเคย ปอนเตล่า แหมเสียดายที่ตอนนี้มันเปิดมาเป็น closed beta แค่ของไต้หวันนะครับ ก็เลยยังอ่านไม่ค่อยออกแต่ว่า บรรยากาศกับ อาการเล่นเนี่ย ระบบการเล่นเนี่ยใกล้ๆกับของเดิมอยู่พอสมควรเลย มันสะดวกตรงที่ระบบ การเดิน quest นะเนี่ย เดินไปเองนะครับ แล้วก็ตีเองได้ด้วยนะ เลือก bot ฟาร์มก็ได้นะครับ โอ้มาล่าฟาบี้ โอ้ยได้แหวนแล้วไม่รู้ด้วย จะมีการ์ดตกไหมเนี่ย <laughs> เฮ้ยไปขโมยโล่ใครมา แหวนแหวนแหวนตกแหวนตก โอ้ยของตกเยอะดี อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นช่วง closed beta นะ ถ้าเกิดมันไอ้นั่นจริงๆเนี่ย คงจะไม่ตกขนาดนี้ <laughs> อันนี้คือถ้าเราไม่กดต่อมันจะตีอยู่อย่างนี้นะ เราต้องกดไปต่อนะครับ ไปเถอะพี่ <laughs> โอเคเนาะมีเปิดวาร์ปเองนะว่ะ เป็นโนวิดที่เปิดวาร์ปได้ มาคุย quest ต่อ อ่ะคุยกับ ตาแว่นนี้เรียบร้อยแล้ว จริงๆถ้าอยากจะรู้เรื่องนี่ต้องหาหาไอ้พวกตัวแปรมาเนี่ยนี่ก็คือ ไปที่กิลเพื่อยืนยันเป็นนักผจญภัย โหถือว่าพูดคุยนี่เยอะพอสมควรอ่ะสามารถเลือกคลาสได้แล้วนะครับแน่นอน นักดาบ เพื่อไปเป็น Knight หรือ Crusader ใช่ไหม รู้สึกว่า ไอ ดี แล็ก พี ซี ผมจะมี Crusader อยู่ตัวนึง <laughs> เกือบ เก้าสิบเก้า ยังไม่ เก้าสิบเก้า สักที เก้าสิบแปด อยู่นั่นแหละ นักเวท นักธนู อ่ามีอโคนะ ตัวพ่อค้านะครับ แล้วก็โจร แน่นอนเล่นช่วงแรกนักธนูน่าจะง่ายสุดนะครับ เลือกมาแล้ว โอ้ เหมือนจะมี quest ย่อยมาด้วยนะเนี่ย โอ้ warp มาที่พายอนเลย คือเราไม่ต้องซื้อ warp อโคแล้วใช่ไหม โอ้ มันต้องเปิด warp ไปแบบนี้ได้เลยด้วยฮะ เข้าท่า อันนี้ต้องมาล่าอะไร <laughs> แมงสาบเหรอ แล้วแมงสาบมันจะลุมไหมเนี่ย โอ้ดีที่แมงสาบมันไม่ลุมนะ คือปกติถ้าเป็น อ่าใน อาร์ โอ ของ พี ซี นะ เจอแมงสาบนี่ หลายๆตัวตอนช่วงที่เป็นโนวิดนี่เหนื่อยนะ ตีมันไม่โดน แถมมันลุมโซยเอาอีก <laughs> อันนี้รู้สึกว่า item ที่มีเพิ่มพลังลบเราได้เนี่ย มันจะ แนะนำให้เราติดนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อย กลับมาที่พายอน โอ้ เหมือนจะได้ธนูมาแล้ว ได้ลูกธนูมาด้วย ทางด้านซ้ายนี่ตอนนี้มีสอง quest ด้วยกัน ไอ้สีเหลืองๆนี่คือ quest พลังใหม่ เปลี่ยนอาชีพให้สำเร็จใช่ไหม แล้วก็อีกอันนึงข้างล่างเป็น quest ปรับปรุงทักษะ อ่าจะน่าจะเป็น double staff อย่างนั้นเหรอ เขาบอกว่าลูกศรสองครั้งอะ เอา quest แรกให้เสร็จก่อนแล้วกัน อ่าเรียบร้อย นี่ไง เรียน skill ได้แล้ว เรามี point เหลืออยู่ น่าจะเหลืออยู่หกนะครับ ตรงนี้ อ่า แล้วก็ skill นี้มีอะไรบ้าง อันแรกนี่ เหรอ เออเรียนย่า <laughs> คือชื่อ skill มันอาจจะไม่เหมือนเดิมนะ แล้วก็รูป skill นะครับ มันไม่เหมือนของเดิม มันอาจจะเป็นของใหม่ แต่ว่าก็ คือน่าจะอ้างอิงมาจาก skill เดิมแล้วเปลี่ยนชื่อเอาแหละ อันนี้ลูกศรชาร์จ มี Eagle Eye ใช่ไหมตรงนี้ หรือ Value Eye อะไรนี่แหละ อันนี้คือ Arrow Shower เออ แล้วก็อันนี้ลูกศรระเบิด เอาเอาอันแรกก่อนละกันเนอะ ลองอัพไปเลยแล้วกัน ผมสามารถ reset ได้ด้วยนะเนี่ย โอเค ตกลง พลังต่อสู้เราเพิ่มขึ้นแล้ว แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็น status นะครับ โอ้ มันอัพให้เราเลยด้วยนะเนี่ย status จะมีอยู่หกอันด้วยกันนะ เดี๋ยวดูก่อนนะ อันแรกบนสุดเนี่ย น่าจะเป็น Strength อันที่สอง Agi อันที่สามนี่ น่าจะค่า Int หรือเปล่า ไม่ใช่ อันนี้ไม่รู้อะไรอ่ะ อันนี้ Int อันที่สี่ Int อันที่ห้าน่าจะ Dex อันที่หก Luck อันนี้ก็ต้องเป็น Vit แหละ นะโอเค Agi นำไปแล้ว warp ไปต่อ อืม เท่าที่ดูนะครับ คือจากภาพเนี่ย แล้วก็บรรยากาศต่างๆนะ รวมถึงการตีมอนเนี่ย มันจะเหมือน เอ้ย มีการ์ดตก เอาเราได้ด้วยเหรอ เราไป loot ใครมาวะ <laughs> คือมันจะเหมือนเนี่ย อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ของเดิมนะครับ เพียงแต่ว่า เกี่ยวกับเรื่องพวก item skill แล้วก็การตีมอนเนี่ย มันจะเหมือน อาร์ โอ ที่เป็นของมือถือภาคหลังๆนี่แหละนะ น่าจะชื่อ อาร์ โอ เอ็กซ์ หรืออะไรนี่แหละเนอะนะ แต่ feel เดิมๆนี่ยังอยู่นะ ที่แบบเจอคนเยอะๆประมาณนี้ อยู่ในรังแมลงสาบ อ่ะ ได้ Leather Jacket แล้ว ว่าแต่ไอ้นั้นอะไรอ่ะ อยากเก็บจัง แล้วมันก็มีของ drop แปลกๆด้วยนะ อันนี้คือ quest ให้เราทำอะไรเนี่ย ลาดตระเวนทางน้ำตรวจสอบสภาพท่อน้ำทิ้ง โอเคตรวจสอบ เจอแต่แมงสาบเนี่ย โอเคเอาเสร็จแล้วเหรอ คือ quest ถือว่าไวมากแล้วก็การเก็บเลเวลก็ต้นๆเนี่ยคือไวอยู่แล้ว นะครับ อ่ะก็สำหรับเกมนี้ใครอยากมาลองเนี่ยไม่ต้องใช้ วี พี เอ็น ในการเล่นนะสามารถดาวน์โหลด เอ พี เค นะครับ เฉพาะ Android เนอะ เอ พี เค มาแล้วก็มาลองเล่นได้เลยนะครับเพราะว่าอันนี้มันเป็นช่วงอ่ะ Closed Beta นะแต่ว่าจะติดเรื่องปัญหาภาษานิดนึงนะเพราะว่ามันเป็นภาษาไต้หวันนะครับ แหมเล่นไปเล่นมาก็นึกถึงไอ้นี่เหมือนกันนะ ใน พี ซี นะ แต่คิดถึงแล้วแบบโอ้โหต้องเอาหอกไปไล่จิ้ม จิ้มมอน จิ้มจิ้มนักสิบยี่สิบตัวมันเท่าไหร่พอร้อยสองร้อยตัวชักเริ่มล้า เริ่มเมื่อย มาเรายังคงอยู่ในท่อเหมือนเดิม อ่ะถือว่าการตีมอนแล้วก็ลุย quest เนี่ยเร็วนะ แล้วก็ตัวมอนเนี่ยมันเยอะดีนะ เยอะกว่าในเซิร์ฟ พี ซี อีกตอนนี้ <laughs> พี ซี บาง map เนี้ยมอนเยอะบาง map นี้แทบไม่มีมอน โอ้เอ้ยต้องมาสู้กับไอ้ตัวนี้ด้วยเหรอปกติมันเป็นบอสไม่ใช่เหรอ อ่าอันนี้น่าจะเป็น quest นะครับ อ๋อไม่ต้องสู้กับมันแค่มาคุยกับมันเฉยๆ โอ้ว้ามาอีกชั้นหนึ่งแล้ว มาชั้นนี้จะเจอแมงสาบเขียว อ่ะก็เป็นเรื่องเป็นราวเลยนะเนี่ย ว่าแต่เออตัวเรามันไม่ยอมไปไม่ยอมวาร์ปไป นะ quest มันอาจจะมีเป๋อเป๋อบ้างนะอาจจะเป็นเพราะว่าเราอ่านไม่ออกสักทีเดียวด้วยนะครับ อันนี้ก็กดๆตามที่มันแนะนำนั่นแหละ โอ้มีของใส่ให้อีกแล้ว ถือว่าระบบเดิน quest มันจะไวกว่า เวอร์ชันที่เป็นของ พี ซี นะ เพราะว่า พี ซี เนี่ย เราจะเป็นจะต้องเดินเองนะครับ อืม อ่ะ แต่ว่าเราจะเดินเองแล้วก็เอาตัวไปเก็บเลเวลตามที่ต่างๆก็ได้นะ คือเอาตัวไปปล่อยปล่อยบอทนั่นแหละว่าง่ายๆนะครับ เออ ก็ถือว่าเหมาะกับยุคนี้เพราะว่า มันเล่นในมือถือเนอะ มันก็ปล่อยบอทง่ายๆ มันไม่ต้องมานั่งเล่นใน พี ซี แล้วแบบกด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 หรือว่า ใช้โปรแกรมอะไรที่แบบ มันไม่ถูกต้องตามเซิร์ฟเวอร์เขาอะเนอะ อ่ะ โอเคครับ ก็ สำหรับเกมนี้เดี๋ยวรอดูข่าวไปเรื่อยๆนะ อาจจะมีเวอร์ชัน global มาในภายหลังนะครับ เนอะ อันนี้มันเป็น closed beta ไต้หวันก็อาจจะต้องรออีกพักหนึ่งเนอะ อ่ะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเท่านี้ละกันนะครับ หากใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์แล้วก็ช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้เผื่อใครอยากมาลองเนอะ ใครอยากได้บรรยากาศเก่าๆเนอะมาลองได้นะครับ โอเค วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ เอ๊ะ นั่นมงคลนี่นะ มงคลทีเฮด มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อย ไปแล้ว